สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะ วันนี้เป้มีสูตรช็อกโกแลต coconut candy cluster มาฝากค่ะ สูตรนี้ไม่ต้องอบนะคะ แค่ผสมทุกอย่างเข้าด้วยกันนำไปแช่ตู้เย็นนะคะ เราก็จะได้ขนมคลีนง่ายๆเอาไว้รับประทานกันแล้วค่ะ อย่างที่ทุกคนรู้นะคะ ตอนนี้เป้ไม่มีเตาอบที่บ้านนะ สูตรขนมที่จะทำลงก็จะเป็นสูตรขนมที่จะไม่อบซะส่วนมากนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็จะใช้ตัวมะพร้าวแห้งเนี่ยค่ะ แบบไม่หวานนะคะ ประมาณ สองถ้วยนะคะ เป้จะนำเขาไปคั่วในกระทะเล็กน้อยนะคะ ใครจะไม่คั่วก็ได้นะคะ แต่ว่าเป้เนี่ยชอบมะพร้าวคั่วแบบนี้นะคะ เพราะว่าจะทำให้มีกลิ่นหอม แล้วก็ตัวมะพร้าวเนี่ยก็จะกรอบนะคะ เป้ก็จะคั่วมะพร้าวแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนมีสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะนำไปใส่ชามผสมเลยค่ะ ส่วนตัวช็อกโกแลตที่ใช้วันนี้เป็นตัวช็อกโกแลตแบบไม่มีน้ำตาลนะคะ sugar free chocolate นะคะ เพื่อนๆจะใช้ช็อกโกแลตแบบไหนก็ได้นะคะที่มีนะคะ ช็อกโกแลตที่เป้ใช้วันนี้ก็จะประมาณหนึ่งถ้วยตวงนะคะ จากนั้นเนี่ยเป้ก็จะใส่น้ำมันมะพร้าวนะคะ ลงไปเป็นแบบสกัดเย็นนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นเป้ก็จะใส่นมลงไปนะคะ เพื่อนๆจะใช้นมแอลมอนด์ก็ได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆทานวีแกนนะคะ หลังจากนั้นก็จะนำไปใส่ microwave ประมาณหนึ่งนาทีนะคะ แล้วก็คนทุกอย่างให้ละลายเข้ากัน แล้วก็นำส่วนผสมของช็อกโกแลตเนี่ยเทลงไปในส่วนผสมของมะพร้าวคั่วนะคะ จากนั้นก็จะคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ เมื่อทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ เป้ก็จะใช้ที่ตักไอศครีมหรือว่าที่ตักคุกกี้แบบนี้นะคะ อันเล็กๆแบบนี้ค่ะ ก็จะตักส่วนผสมของตัวมะพร้าวเนี่ยค่ะ กับช็อกโกแลตเนี่ยใส่ลงไปในจานนะคะ พี่ๆเพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างคะ เป้ก็เพิ่งกลับมาจากเมืองไทยนะคะ แล้วก็ไม่สบายเป็นอาทิตย์เลยค่ะ แต่ตอนนี้ก็รู้สึกดีขึ้นมากแล้วค่ะ แล้วก็คิดถึงการทำคลิปแล้วก็ลงคลิปมากๆเลยนะคะ นี่ก็เป็นวิดีโอที่เป้ทำไว้ก่อนที่จะไปเมืองไทยนะคะ แต่ว่าไม่ได้มีโอกาสได้ตัดต่อเลย แล้วก็อย่างที่บอก อาเว่นของเป้เนี่ยตอนนี้ไม่มีนะคะ ก็รอเขามาติดตั้งอยู่นะคะ ก็ไม่รู้เมื่อไหร่จะได้ติดตั้งเนาะ ก็เลยตัดคลิปเก่าที่อัดไว้เนี่ยค่ะ มาลงให้เพื่อนๆดูก่อนเนาะ สูตรนี้ก็เป็นสูตรหนึ่งนะคะที่เป้ทำทานบ่อยแล้วก็ง่ายด้วยค่ะ เพราะว่าที่บ้านเนี่ยจะมีมะพร้าวแห้งติดอยู่ตลอดเลยนะคะ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนหมดเลยนะ หลังจากเราเรียงทุกอย่างบนจานเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำตัวขนมเนี่ยไปแช่ในช่องฟรีซนะคะ หรือว่าในช่องแข็งเนี่ยประมาณ สี่สิบห้า นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ หรือจนกว่าขนมหรือว่าตัวช็อกโกแลตเนี่ยจะเซ็ตตัวนะคะ เท่านี้เราก็ได้ ช็อกโกแลต coconut cluster เอาไว้ทานเล่นง่ายๆแล้วนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบทานมะพร้าวเนี่ยห้ามพลาดเลยนะ เป้เนี่ยค่ะชอบทานอะไรที่เกี่ยวกับมะพร้าวทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมะพร้าว เนื้อมะพร้าว น้ำมะพร้าวปั่นอะไรก็ได้ค่ะที่เกี่ยวกับมะพร้าวคือชอบมากๆนะคะ ก็หวังว่าเป็นอีกวิดีโอหนึ่งนะคะ ที่พี่ๆเพื่อนๆจะลองไปทำทานกันดู ชอบไม่ชอบอย่างไรเป้ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพด้วยวันนี้เป้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ